ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร หนักสุดพีคสุดวันนี้เตือนฝนตกหนักหลายพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม ซึ่งนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝน ในช่วงบ่ายของวันนี้ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ โดยจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ ซึ่งจะแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และบริเวณจังหวัดสตูล เนื่องจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 7 แล้วนะครับ ลงวันที่ 25 สิงหาคม 2565 พายุโซนร้อนหมาอ้อน เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันนี้ 25 สิงหาคม พายุโซนร้อนหมาอ้อนกำลังแรงได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองเหมาหมิง มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน หรือที่ละติจูด 21.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 110.9 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนในระยะต่อไป พายุลูกนี้จะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ จะทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ฝนในวันนี้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก ฝนเพิ่ม 80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนเพิ่ม 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนเพิ่ม 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยของฝนในวันนี้นะครับ จากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานทางตอนบน เข้าสู่พายุโซนร้อนกำลังแรงหมาอ้อน บริเวณเมืองเหมาหมิง มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และจะมีฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก ขอให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ภาคเหนือ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายนี้เป็นต้นไปนะครับ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร จากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ 26 สิงหาคม ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่อยู่นะครับ จากนั้น 27 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีกำลังอ่อนลง บวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองเริ่มลดลง แต่ยังคงมีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ โดยตลอดทั้งช่วง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง โดยพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ในช่วงแรก 25-26 สิงหาคม เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 60 ถึง 80% ของพื้นที่ จากนั้น 27-31 สิงหาคม ฝนลดลงเหลือ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงแรก 25-26 สิงหาคม เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จากนั้น 27-31 สิงหาคม ฝนจะลดลงเหลือ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ ภาคกลางช่วงแรก 25-26 สิงหาคม ฝน 60-70% ของพื้นที่ จากนั้น 27-29 สิงหาคม ฝนลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ ภาคตะวันออก 25-26 สิงหาคม และ 29-30 สิงหาคม ฝน 60 ถึง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จากนั้น 27-28 สิงหาคม ฝนจะลดลงเหลือ 40-60% ของพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ในช่วงวันที่ 25-26 สิงหาคม ส่วน 27-31 สิงหาคม ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 25-26 สิงหาคม และ 30 สิงหาคม ฝน 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ จากนั้น 27-29 สิงหาคม ฝนจะลดลงเหลือ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 25-26 สิงหาคม ฝนเพิ่ม 60-70% ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร จากนั้น 27-31 สิงหาคม ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ 40-60% ของพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร โดยสรุปนะครับ 25-26 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 60-80% ของพื้นที่ จากนั้น 27 สิงหาคม จนถึง 31 สิงหาคม ฝนฟ้าคะนองจะลดลง เหลือ 30-40% ของพื้นที่โดยส่วนมากนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ